หลายๆคนอาจจะอยากจะรู้นะครับว่าเทรดหุ้นยังไงให้มันได้สิบล้านภายในคืนเดียวเอาแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะสอนแล้วก็สอนแบบฟรีๆด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเวลานะฮะอยากจะให้ผมเทรดหุ้นให้แล้วก็แบบง่ายกว่านั้นนะฮะก็คือเอาเงินมาให้ผม ห้าหมื่น บาทแล้วเดี๋ยวผมเทรดหุ้นให้นะครับ
หุยจริงเหรอคะ ฉันเชื่อคุณชวินนะคะเนี่ยงั้นฉันใส่ไปอีกสามล้านเลยแล้วกันค่ะ
ต่างจังหวัดบ้านนอก อากาศดีจังเลยนะเนี่ย คนตามเราเป็นหมื่นเลย ไลฟ์สดสักหน่อย คนเข้ามาดูเร็วเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผมเสี่ยชวินนะครับ วันนี้นะครับผมมาที่ต่างจังหวัดนะครับอากาศดีมากเลยนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าผมมาที่นี่มาทำอะไร ผมมาที่นี่นะฮะวันนี้ผมจะเอาเงินมาบริจาค บริจาคจำนวนก็ไม่มากมายเท่าไหร่นะครับจำนวนสิบล้านโอ้หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าผมเนี่ยเอาเงินสิบล้านมาจากไหน ผมก็เทรดหุ้นนะครับ นี่เทรดแค่คืนเดียวนะฮะได้เงินมากกว่าสิบล้านผมก็เลยเอาสิบล้านเนี่ยมาให้พี่น้องประชาชนแถวๆนี้ หลายๆคนอาจจะอยากจะรู้นะครับว่าเทรดหุ้นยังไงให้มันได้สิบล้านภายในคืนเดียวเอาแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะสอนแล้วก็สอนแบบฟรีๆด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเวลานะฮะอยากจะให้ผมเทรดหุ้นให้แล้วก็แบบง่ายกว่านั้นนะฮะก็คือเอาเงินมาให้ผม ห้าหมื่น บาทแล้วเดี๋ยวผมเทรดหุ้นให้นะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ผมว่าพี่น้องประชาชนคงจะ รอผมแล้วล่ะครับเดี๋ยวผมเอาเงินไปบริจาคก่อนดีกว่า สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะฮะ บ๊ายบาย แม่ ง่ายจริงๆ ทำตัวรวยๆเอาเงินมาบริจาคแล้วก็บอกคนว่าได้เงินจากการเทรดหุ้นคืนเดียวสิบล้านมีใครบ้างวะไม่อยากจะได้ <laughs> แล้วก็ประชาชนคนไทยเนี่ย ก็หูเบาเชื่อคนง่าย และที่สำคัญนะ ใจดีแล้วก็โง่ด้วย ต้องตกเป็นเหยื่อแล้วแน่ๆ
โห พี่ชวินนี่ทั้งรวยและยังจิตใจดีอีกนะเนี่ย โทรไปหาพี่ชวินดีกว่า
โอ้ย เหยื่อคอมา เดี๋ยวต้องหามุมที่มันดู บริจาคบริจาคหน่อย สวัสดีครับคุณแนตตี้ครับ
ฮัลโหล พี่ชวินคะ ตอนนี้บริจาคของอยู่ต่างจังหวัดเหรอคะ
ใช่ครับเนี่ยครับเพิ่งบริจาคบ้านหลังนี้เสร็จไปนะครับยากจนครับน่าสงสารครับ
พอดีว่าแนทจะมาสอบถามเรื่องหุ้นที่เพิ่งลงไปอะค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อหุ้นที่คุณแนทลงไปอะครับตอนนี้กำลังดีเลยนะครับคุณแนทจริงๆแล้วผมแนะนำแบบนี้นะฮะถ้าคุณแนทมีเงินเท่าไหร่เนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้น่าจะลงให้หมดหน้าตักไปเลยนะครับช่วงกอบโกยอะครับคุณแนทเชื่อผมนะครับ
หุยจริงเหรอคะ ฉันเชื่อคุณชวินนะคะเนี่ย งั้นฉันใส่ไปอีกสามล้านเลยแล้วกันค่ะ
เอ่อคุณแนทครับแค่นี้ก่อนนะครับต้องไปบริจาคอีกบ้านหนึ่งครับ
ได้เลยค่ะคุณชวิน งั้นเดี๋ยวยังไงแนทโอนให้เลยนะคะสามล้านบาท
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สามล้านหนเนาะ ใครสนใจก็โทรมา
อ้าวแนท จะไปไหนอ่ะ
ฉันเหรอ ฉันก็จะไปหาอะไรหรูๆแพงๆกินสักหน่อยอะ
หืมดีจังเลยอ่ะได้กินของหรูๆแพงๆด้วยฉันอยากกินบ้าง
ก็ใช่อะสิ ช่วงเนี้ยนะ ฉันไปลงหุ้นมา ได้รายได้เพียบเลย ว่าแต่ว่าแกเนี่ย ทำงานอะไรปะเนี่ย เห็นอยู่บ้านเฉยๆเงียบๆอะ เอางี้ แกมาลงทุนหุ้นกับฉันไหม ลงทุนแค่ห้าหมื่นเนี่ย ได้กำไรเป็นหลักร้อยล้านเลยนะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ หุ้น
อืม
แกเล่นหุ้นของใครหรอ
ฉันน่ะเหรอ ฉันก็เล่นหุ้นของเสี่ยชวินนะดิ แกรู้จักไหมที่ดังๆที่ไลฟ์สดอ่ะ จะบอกว่าเสี่ยชวินเนี่ยรวยมากเลยนะเว้ย แต่ถ้าแกสนใจเนี่ย แกร่วมหุ้นได้เลยนะ ฉันเนี่ยให้เสี่ยชวินจัดการบัญชีฉันทุกอย่างเลย ตอนนี้เนี่ยฉันก็ลงทุนกับเสี่ยชวินไปสามสี่ล้านแล้วอะ แต่ถ้าแกอยากได้นะ แกลงทุนเลย จะบอกว่าดีมากๆ แกจะได้แบบมีอะไรหรูๆกินบ้างไงแบบฉัน เอาปะ
แนท เสี่ยชวินอะนะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮัลโหล เออเออกำลังไปกำลังไป เออโทษทีนะเว้ย เออแกฉันรีบฉันรีบ เอาไว้เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ เออขอบใจขอบใจ เจอกันเดี๋ยวเจอกันเพื่อน เออเออกำลังไป
ตายแน่แนท
โอ๊ย ทำไมไม่รับสายเนี่ย ฮัลโหลค่ะคุณชวิน คุณชวินอยู่ไหนคะเนี่ย
ฮัลโหลคุณแนทจะโทรมาไม่หลายสายครับเนี่ย
อพอดีแนทจะโทรมาบอกอะค่ะว่าเรื่องเงินสามล้านนะคะแนทโอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วแนทก็มานั่งคิดๆดูแล้วว่าเรื่องที่คุณชวินพูดอะค่ะ แนทว่าแนทจะลงทุนหุ้นหมดหน้าตักเลย แนทว่าแนทจะโอนเพิ่มสักยี่สิบล้านนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ดี ก็ดีสิเออ คุณแนทครับผมการันตีเลยนะครับว่างานนี้คุณแนทจะต้องได้กำไรหลักร้อยล้านแน่นอนครับ
จริงเหรอคะ งั้นดีเลยค่ะเรื่องเงินเนี่ยแนทโอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะเอ่อคุณชวินครับพอดีแนทจะถามว่าคือแนทจะขอถอนตัวกำไรจากหุ้นที่แนทเล่น
อ่ะคุณแนทครับคุณแนทครับเอ่อคุณแนทครับผมต้องวางสายก่อนแล้วนะครับตอนนี้เอ่อพอดีเครื่องจะขึ้นแล้วครับแค่นี้ก่อนนะครับ
อ่ะอ้าวคุณชวินคุณชวินคุณชวินเดี๋ยวก่อนสิคะคุณชวิน ถ้าไม่อยู่ตัดสายไปเนี่ย คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง รวยแน่เรา ใครมาอีกแล้วน่ะ
แนท แนท แนทแกอยู่บ้านไหม แนท
อยู่อยู่มีอะไร มาร้องเรียกอยู่ได้เนี่ย แล้วนี่แกเป็นอะไรเนี่ยทำหน้าตาแปลกๆเหมือน มีอะไรอยากจะพูดแต่ไม่กล้าพูด นี่อย่าบอกนะว่าจะมายืมตังค์ฉันน่ะโอ้ยฉันไม่มีให้แกหรอกนะฉันเพิ่งลงทุนหุ้นไปเมื่อกี้ยี่สิบล้านหมดตัวเลย
ฮะ ยี่สิบล้าน
อืม
อย่าบอกนะ แกลงทุนกับไอชวินอะไรนั่นอะ โอ๊ย นี่แกไม่รู้หรอว่าชวินอะไรของแกอะเป็นนักต้มตุ๋น
นักต้มตุ๋น คุณชวินเขาออกจะรวยขนาดนั้นเขาจะมาหลอกฉันเพื่ออะไร
โอ๊ยเขารู้ทั่วประเทศเล่ามีแต่แกเนี่ยแหละที่ไม่รู้อยู่คนเดียวอะ บางคนก็โดนให้โอนแสนหนึ่งจนถึงร้อยล้านเนี่ยนะแก อ๋อได้อย่างนี้ไม่เชื่อ แกดูนี่เลยนี่ นี่ดูดู
สวัสดีครับพบกับข่าวเด่นประเด็นร้อนตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านของเสี่ยชวินครับเสี่ยกำมะลอที่อ้างตัวว่าสามารถช่วยเทรดหุ้นให้กับคนได้ เสี่ยกำมะลอรายนี้บุคลิกดีครับมีผู้ตกเป็นเหยื่อเนี่ยจำนวนมาก และก็มีผู้เข้ามาแจ้งความตอนนี้แล้วห้าสิบรายรวมเงินทั้งสิ้นที่เสี่ยชวินได้ไปพันกว่าล้านบาทครับ และยังมีผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาแจ้งความเรื่อยๆ ผู้ชมท่านใดหลงตกเป็นเหยื่อของเสี่ยชวินสามารถเข้ามาแจ้งความได้ที่สภ.ใกล้บ้านและทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ จะรีบดำเนินการจับตัวเสี่ยชวินมาดำเนินการให้เร็วที่สุดครับ พบกับข่าวเด่นประเด็นร้อนช่วงต่อไปของเราได้นะครับ
ฮะนี่นี่นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย นี่นี่มันไอชวินเนี่ยเหรอแล้ว
อืม
แล้วแล้วฉันลงทุนเงินกับมันไปตั้งหลายล้านนะแก
ฉันเนี่ยพยายามบอกแกไม่รู้กี่ทีต่อกี่ทีแล้วแต่แกดูไม่อยากคุยกับฉันเลยอ่ะฉันพยายามจะเตือนแกทุกรอบนะ
ฉันฉันฉันจะเป็นลม แล้วแล้วแล้วฉันจะทำยังไงต่อดีเนี่ยโอ๊ยจะเอาตังค์ตั้งเป็นยี่สิบล้านนะแก
ตั้งสติ ตั้งสติอย่างแรกอะ มานี่ไปแจ้งตำรวจไป
โอ๊ย